สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับไรเดอร์อีสานนั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็มีงานซ่อมเข้ามานะครับก็มีพัดลมนะครับอย่างตัวข้างหลังโน่นเลยนะครับก็ยังไม่ได้ซ่อมทีนะครับผม นานแล้วนะฮะแต่วันนี้ก็มีลูกค้าเอามาซ่อมนะครับพัดลมสองตัวนะฮะ มีความเหมือนกันและแตกต่างกันยังไงนะครับเหมือนเหมือนกันก็คือมันไม่มีข้างหน้านะครับเหมือนกันเลยนะครับผม ทีนี้อาการนะครับผม อาการ นะฮะผมจะทำการ test ไฟดูนะครับ ผมจะทำการ test ไฟเครื่องนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนนะฮะไอตัวสีชมพูนี้ก่อนนะครับผม ในการ test ตัวไอสีชมพูก่อนนะครับผม โดยผมจะทำการเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เปิด on นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เหมือนจะหมุนนะครับ โอเคนะครับ เวลาเรามือหมุนอย่างนี้ฮะ นะครับ จะหมุนไม่หมุนจะหมุนไม่หมุนนะฮะ พอเปิดเกียร์สามนะครับหมุนนะครับผม อาการนี้นะครับมันไม่ใช่อาการ short turn นะครับ แต่ นะครับ น่าจะ cap หมดนะครับผม น่าจะเป็น cap start หมดนะครับผม ตัวนี้นะครับ น่าจะ cap หมดนะฮะไม่มีปัญหานะฮะตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ครับผม ตัวนี้เรามาดูตัวนี้ครับ นี่เลย นะครับ เปิดครับ หมุน นะครับหมุนแล้วครับผม หมุนนะฮะ ตัวนี้นะครับ แคปไม่หมดนะครับตัวนี้แคปไม่หมดนะครับ แต่น่าจะมีตัวนี้ครับมันอืดนะครับผมข้างใน น่าจะมี เส้นผมหรือว่าน้ำมันหนืดๆอยู่นะครับติดระหว่างแกนกับบูทอยู่นะครับผมตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะอาการจะคล้ายๆกันเลยครับผม ตัวนี้ผมสันนิษฐานเลยว่าน่าจะแคปหมดนะฮะก็คือ capacitor นั่นเองนะฮะแคปหมดนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อนะครับตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดปลั๊กออกให้หมดทุกตัวก่อนนะครับเพื่อความไม่ประมาทนะฮะ โอเคครับผม <coughs> ก็ผมก็มี แคปอยู่แล้วครับผมสำหรับพัดลมนะฮะ เตรียมไว้เลยนี่เลยครับผมแคป พัดลมนะฮะ การตรวจความต้านทานก็ไม่น่า นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการตรวจความต้านทานดูนะครับว่า ทำไม ผมถึงมั่นใจว่าตัวนี้แคปเสียนะครับเพราะว่านะฮะ ถ้าอย่างอื่นเสียนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการตรวจความต้านทานดูนะครับ <coughs> นะฮะ เสียบเข้าไปนะครับผม ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ สอง เค นะครับ สอง เค โอห์ม นะฮะนี่ มองเห็นไหมครับ สอง เค โอห์มนะครับ เดี๋ยวไว้หน่อย ผมจะทำบานคือเปิดเกียร์หนึ่ง นะฮะ พอเปิดเกียร์หนึ่งมานะครับมันขึ้นห้าร้อยนะฮะอันนี้ มองเห็นไหมมันมันกลับหัว ใช่ไหม ขึ้นห้าร้อยแปดสิบเอ็ดโอห์มนะครับคือความต้านทานห้าร้อยแปดสิบไม่ใช่เลขสองนะเป็นเลขห้านะฮะ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดอันนี้คือเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์สองต้องความต้านทานต้องน้อยกว่าเกียร์อ่าเบอร์หนึ่งนะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับผม ขึ้นมาที่ห้าร้อยนะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะฮะเกือบแปดสิบได้นะครับผม <coughs> ขึ้นอยู่อย่างนี้ฮะ ห้าร้อยหกสิบหกโอห์ม นะครับเกียร์สาม ต้องมีความต้านทานน้อยนะครับสี่ร้อยสิบเจ็ดโอห์ม นะครับมอเตอร์ไม่เสียนะครับมอเตอร์ไม่ได้เสียนะครับผม เครื่องนี้นะครับอันนี้ให้ดูแล้วนะครับอันนี้อยู่สี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยสิบสี่ สี่ร้อยสิบเจ็ดนะครับ นั่นเองนะฮะทีนี้เรามาตรวจดูเครื่องนี้ครับผม เราก็มาตรวจดูเครื่องนี้นะครับ ถ้ามอเตอร์เสียนะครับ มอเตอร์เสีย ความต้านทานจะไม่ขึ้นนะครับและก็ถ้า ตัว thermofuse เสียความต้านทานก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับระหว่างมอเตอร์เสียนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องนี้ดูนะครับ เครื่องนี้นะครับเบอร์หนึ่งขึ้นมาสี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับ นะครับเบอร์หนึ่งนะครับอันนี้ผมถ่ายหน้ากล้องนะครับตัวเลขมันก็เลยไม่ ไม่ไม่ว่าเป็นเลขตัวเลขตัวอะไรก็ไม่รู้นะผมจะบอกให้ก็คือสี่ร้อยสิบนะครับผม เบอร์สองนะฮะเบอร์สองเปลี่ยนค่านะฮะเป็นสามร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ เบอร์สามก็ต้องมีความต้านทานน้อยกว่าเบอร์สองนะฮะ นะครับขึ้นมาที่เลขสองนะครับไม่ใช่เลขห้านะฮะ สองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผม ไม่เสียทั้งคู่นะครับผมไม่เสียทั้งคู่เลยนะครับผมโอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับเปลี่ยนแคปนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็จะทำการล้างนะครับ ล้างออกออกมาล้างออกมาเช็ดก่อนนะครับตรงนี้นะครับผมโอเคครับ แล้วผมจะทำการวัด อันนี้ให้ดูนะครับผมวัดคาปาให้ดูนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับผม ถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถอดตรงนี้ออกมาเลย นะครับถอดออกมาเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ มันจะ ครับผมนี่เลยครับผม นี่ฮะ ขี้เกลือตัวนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมต้องเอาทินเนอร์ฮะพวกทินเนอร์มาล้างนะครับผมมาล้างนะครับผมจะไม่แต่ว่าจะไม่ต้องแกะตัวนี้ออกมาก็ได้ครับเพราะข้างในมันไม่มีปัญหา บูทก็ไม่มีปัญหานะฮะบูทก็ไม่ได้มีปัญหานะครับบูทกับแกนไม่มีปัญหา โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ ครับผมก็ถอดต่อเลยไปเลยนะครับผม ต้องใช้ไขควงที่ตัวยาวๆหน่อยนะฮะ แน่นมาก เขาบอก นะครับ เป็นการผ่านการ ซ่อมมาแล้วนะฮะ ค่าของมันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับไมโครฟารัดนะครับผม ดูที่ว่าผมจะวัดได้เท่าไหร่นะครับ ผมจะตั้งค่าตรงนี้มาย่านนี้นะครับ มาย่าน วัดไมโครฟารัดตรงนี้นะฮะ ผมแล้วก็จะเปลี่ยนนะครับ โอเค เปลี่ยนมาอย่างนี้นะฮะ ผมก็จะทำการคีบนะครับขั้วไหนก็ได้นะครับพวกนี้มันไม่มีขั้วนะฮะแบบนี้ คีบขั้วไหนก็ได้จะช็อตกันก่อนก็ได้นะครับเผื่อมีไฟสถิตอยู่นะครับ ช็อตกันก่อนนะฮะ โอเค คีบมาฮะมันไปไม่ถึงนะฮะมันอยู่ที่ประมาณ นี่ครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดนะครับแต่ว่ายังใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับผม ใช้ได้ครับผมตัวนี้ใช้ได้อยู่ นะแต่ว่าตรงเวลาสตาร์ทเนี่ย นะฮะมันค่อยนะครับ แรงสตาร์ทมันค่อยนะครับผม ทีนี้ผมจะลองเอา ตัว หนึ่งจุดแปด มาเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ นี่ครับตัวนี้คือตัวใหม่นะครับผม มีค่า หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัดนะครับผม มันจะร้อนนะครับอบอ้าวครับผมอบอ้าวมาก เปิดพัดลมก่อน <coughs> โอเคนะฮะ ก็อันนี้ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมจะใช้ท่อหดนะครับ ใช้ท่อหด ไฟแช็ก นะครับผม ท่อหดนะครับตัดครึ่งหน่อย ครับ นี่เข้าหดขนาดนี้นะฮะผมจะตัดครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็เอาไว้ก่อนนะครับแต่ยังแต่ยังไม่บัดกีต้องหดนะครับ ใส่อย่างนี้กันก็ได้นะครับ โอเค นะครับก็กันเอาไว้ก่อนนะครับแต่ยังไม่ลนนะฮะแต่ยังไม่ใช้ไฟลนท่อหดนะครับ เราจะดูความแรงของพัดลมก่อนนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะฮะหรือว่าน้ำยาอเนกประสงค์นะครับในการ ฉีดเข้าไปไล่ไล่ขี้เกลือข้างในหน่อยนิดนึงนะฮะ ทินเนอร์เข้าไปไม่ถึงนะครับ ทินเนอร์มันเข้าไปไม่ถึงนะครับผม แค่นี้แล้วก็ทำเป็นอันการใช้ได้แล้วครับ ครับ นี่เลย หมุนได้นะครับ ทดลองหมุนดูนะครับ เปลี่ยนแคปเรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะตรงนี้เอาไว้หน่อย เดี๋ยวต้องล้างอีกเดี๋ยวชนแตก เดี๋ยวยุ่งเลย อืม ลูกปืนนะฮะ ลูกปืนกระเด็น ปืนมันกระเด็นออกเอาไปไหนแล้ว โอเคครับผมเจอแล้วครับผมลูกปืนสปริงนะฮะ นี่เลย เห็นไหมเนี่ย นี่ครับมันเป็นสปริงนะครับเราทำอะไรเราก็ต้องตอนที่เราถอดเราต้องระวังดีๆฮะสปริงมันหลุดนะฮะ แต่ว่าตรงนี้มัน ถอดยากมากเลยนะฮะเมื่อกี้นะครับมันก็เลยต้องจำเป็นต้องดึงนะครับ ถอดยากมาก เวลาใส่นะครับแล้วก็ ใส่หน้าสองทางบีบเข้าหากันนะครับ จากนั้นแล้วก็ใส่ให้มันตุกร่องมันนะครับ นี่เลยนะฮะ แล้วก็ ตอนใส่มันก็จะมีฝาปิดนะฮะ ฝาปิดมันดีๆนะครับผม พยายามดันลงไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฝาปิดนะฮะอัตโนมัตินะครับตรงนี้ อัตโนมัติตรงไหนเนี่ย นะฮะแล้วก็รีบล็อกน็อตเลยไปเลยนะครับผม โอเค อ่า ถึงได้แล้ว จะหวานละ <coughs> โอเคครับผมเราจะทำการลองดูนะครับ ว่ามันจะพอสตาร์ทมามันจะหมุนให้เลยไหม นะฮะลองดูนะ ครับผม พอสตาร์ทมาก็หมุนเลยนะครับ เนี่ยแรงสตาร์ทก็คือ หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัดนะครับ โอเคนะครับผม โอเคครับผมก็เป็นว่าใช้ได้นะครับ พอเปลี่ยนค่าเข้าไปใหม่นะฮะ ก็แปลว่ามันหมุนแรงขึ้นนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะทำการ ใช้ไฟลนตรงนี้เลยนะครับพัดลม นี่เลย ใช้ลมท้องผมไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะทำการ ใส่ข้างหลังเข้าไปเลย ไม่รู้ตัดมาจากไหนนะครับ นี่อ่ะ โอเคเอาปลั๊กผมก็ไม่ได้ถอดด้วยเมื่อกี้คู่นี่นะครับลืมไปหมดเลยลองดูครับผม นี่ครับ ได้เท่านี้นะฮะ ตัวนี้เหมือนใบพัดมันไม่ใช่ของมันด้วยหรือเปล่าครับ นะครับเกียร์สามนะครับแรงนะครับ เกียร์หนึ่งสตาร์ทนะฮะไม่ค่อยมีนะครับผม ก็โอเคครับตัวนี้ครับ เสร็จไปได้หนึ่งตัวนะครับตัวที่สองนะครับ